สวัสดีฮะทุกคนก็ตอนนี้อยู่ในสนามกีฬา700ปีนะฮะ วันนี้พามาดูการแข่งขันฟุตบอลซีเกมนะทุกคนเป็นการแข่งขันระหว่างฟิลิปปินส์กับอินโดนีเซียนะฮะ ตอนนี้นะฮะครึ่งหลังไปแล้วนะครับปรากฏว่าฟิลิปปินส์นำไปนะฮะ1-0นะฮะทุกคน นี่นะครับ อินโดนีเซียนำไปฟิลิปปินส์นำไปแล้วนะทุกคนตอนนี้ครึ่งหลังนะครับก็ อินโดนีเซียพยายามไล่ตีตื้นอยู่นะฮะทุกคน สังเกตว่าแบบเขาเปลี่ยน ผู้เล่นอะไรอย่างเงี้ยนะครับ มันอาจจะแบบไกลๆหน่อยนะฮะแต่ ไม่ได้แบบจุดประสงค์หลักเนี่ยไม่ได้แบบพามาดูการแข่งขันอะไรเป็นหลักนะฮะพามาดูบรรยากาศในสนามทุกคน นี่คือสนามกีฬา700ปีนะซึ่งเป็นสนามอันดับหนึ่งเลยนะ ของจังหวัดเชียงใหม่นะทุกคน คือฝั่งโน้นนะฮะก็คือจะเป็น ฝั่งโน้นนะฮะก็คือจะเป็น กองเชียร์ของฟิลิปปินส์นะครับอยู่ฝั่งโน้นส่วนฝั่งที่ผมนั่งอยู่เนี่ย <coughs> แถวนี้นะฮะก็คือจะเป็นกองเชียร์ของอินโดนีเซียนะครับ แล้วก็ถ่ายเห็นถึงบรรยากาศในสนามด้วยนะทุกคน สนามเขาก็จะเปิดให้นั่งเป็นโซนเป็นโซนนะฮะ ไม่ ยังไม่เข้าอีกนะทุกคน ยังไม่เข้าอีกนะฮะ นี่คือบรรยากาศภายในสนามเนี่ยมันก็คึกคักไปอีกแบบนะทุกคน บรรยากาศในสนามเนี่ยมันก็คึกคักไปอีกแบบนะฮะดูบรรยากาศกองเชียร์แล้วแบบ มันสนุกกว่าดูฟุตบอลอีกอ่ะดูฟุตบอลอีกอะทุกคน บรรยากาศในสนามนะฮะ มันสนุกกว่าดูฟุตบอลอีกนะฮะดูกองเชียร์สนุกกว่านะฮะ เพราะว่าดูบอลไม่รู้เรื่อง <laughs> ต้องใช้สมาธิในการดูนะทุกคน นะฮะ พามาดู ฟุตบอลซีเกมนะฮะใครที่เพิ่งเปิดมาดูคลิปนะฮะก็คือฟุตบอลซีเกมนะฮะสนามเชียงใหม่สนามนี้เป็นการแข่งขัน แบ่งกลุ่มนะครับเป็นการแข่งขันแบ่งกลุ่มก็จะมีแข่งขันหลายๆสนามเนาะไม่ว่าจะเป็นปทุมธานีชลบุรีสมุทรปราการอะไรอย่างเงี้ยนะครับเท่าที่ดูการแข่งขัน เท่าที่ดูสนามฟุตบอลมาฮะแล้วก็เชียงใหม่ก็คือเป็นสนามหนึ่งที่เขาจัดการแข่งขันฟุตบอลแบ่งกลุ่มนะฮะของกีฬาซีเกมนะฮะ ซึ่งวันที่5เนี่ยซึ่งวันที่5ที่ผ่านมาก็คือเป็นการแข่งขันระหว่าง พม่าพบกับฟิลิปปินส์นะฮะฟิลิปปินส์ก็สามารถเอาชนะไปได้นะครับส่วนสกอร์เท่าไหร่อ่ะคือผมวันนั้นผมกลับก่อนทุกคนไม่ได้ตามเลยนะฮะ ผมกลับก่อน นะครับ ส่วนคู่นี้นะฮะ ฟิลิปปินส์ก็นำไปแล้วนะครับ1-0เนี่ยนะฮะบรรยากาศในสนามเป็นแบบนี้นะทุกคน แต่วันนั้นน่ะที่พามาดูนะครับ การแข่งขันของ พม่าของเมียนมากับฟิลิปปินส์นะฮะโอ้โหกองเชียร์ของ พม่าเนี่ยแบบ ถึงพริกถึงขิงกว่านะฮะทุกคน ถึงพริกถึงขิงกว่านะฮะ ชิงฉาบกองอย่างเงี้ยนะฮะมีหมดเลยนะครับทุกคน กองเชียร์พม่าจัดมาวันนั้นนะเรียกได้ว่าคึกคักเลยนะฮะ อุปกรณ์อย่างเงี้ยนะฮะก็อย่างที่รู้นะฮะเพราะว่าพม่าใน เชียงใหม่เนี่ยนะฮะก็ค่อนข้างที่จะเยอะเหมือนกันนะฮะมาทำการทำงานอะไรอย่างเงี้ยนะฮะเขาก็พากันมาเชียร์นะครับทุกคน เนี่ยนะฮะเป็นบรรยากาศในสนามนะพามาดูกัน ข้างล่างน่ะก็มีเยอะเลยนะครับทุกคน นู่นน่ะข้างล่าง โดนใบเหลืองไปซะแล้วนะฟิลิปปินส์ฮะ จะโดนจุดโทษหรือเปล่าไม่รู้นะครับ ตอนนี้อินโดนีเซียก็พยายามกดดันอยู่นะกดดันทางฟิลิปปินส์อยู่นะฮะเพื่อที่ว่าแบบจะตีตื้นขึ้นมาเลยทุกคนจับตาดูลูกนี้ให้ดีนะฮะ จะเข้าหรือเปล่านะครับจะตีเสมอได้หรือเปล่านะฮะ เนี่ยนะตั้งแถวแล้ว ตั้งแถวแล้วนะทุกคน เอานอนก็มีนอนได้ด้วยเหรอทุกคน นอนได้ด้วยเหรอ เอ้านอนขวางก็ได้เหรอทุกคน ไม่ผิดกติกาเนาะ แต่กรรมการก็ไม่ได้ว่าอะไรนะ ดูกันนะดูกันทุกคน รอลุ้นกันนะ ฟิลิปปินส์ อินโดนีเซียจะตีเสมอได้หรือเปล่านะครับทุกคน ไม่ได้นะครับ ไม่ได้แล้วนะครับ ข้ามคานไปนะทุกคน นี่นะบรรยากาศในสนามกองเชียร์คึกคักกันเลยนะทุกคน เหมือนกองเชียร์ของ อินโดนีเซียจะเยอะกว่าหรือเปล่าหรือว่ามันมีคนไทยเข้ามานั่ง ปนด้วยอ่ะทุกคน
Substitution for Indonesia, player number 19.